สระผมมะเนี่ย
ไปแล้ว
สระตรงไหนไม่เห็นเปียกเลย มั่วเลย โอ้โห โอ้โห ให้แม่ซื้อหวีไอ้ที่นั่นเลยที่เนี่ย สังกะตังเลยอ่ะ ให้แม่ซื้อหวีที่มัน
ฮะ
หวีอ่ะหวีที่ดี
มีไหนอ่ะ
ให้แม่ซื้อหวีให้ใหม่
อยู่มีไหน
อืม
ฮะ
ใคร
อยู่ แดงอยู่อ่ะ
อืม มั่วอะไรวะ เจ็บไหมล่ะ บอกไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งบอกว่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปยังจะไปอะแหละ
แอบไป
แย่ไปทำไม แต่เองก็ไม่ค่อยสบาย
ไปแล้วไปเรียนได้
หายอะไรล่ะขี้มูกยังเต็มไปหมดแล้วน่ะ
หมดแล้ว
และแคะจนเป็นแผลแล้วน่ะโดนแล้วก็เจ็บอ่ะน่ะ
หาแล้ว
หายหายหาย
ไปเรียนก่อน
ลองบิดหายยัง
แล้ว
อ่ะไหนบอกหายไง เนี่ย หายไหม
หมดแล้ว
เห็นไหมขี้มูกยังเต็มอยู่เลย
ไปเรียนได้
ใครก็ย้ายไปเรียนเดี๋ยวก็ไปติดชาวบ้านเขา
ฮะ
ไปติดคนอื่นเขาอีก
เฮ้ย หาขึ้น
พูดเลยไม่ค่อยจะเชื่อจะฟัง
ไอ้บ้วน
ดื้อด้าน
ไอ้แก่
พูดจาก็ไม่เพราะ
อะไรเจ็บเนี่ย
อะไร
ไงเจ็บเหรอ เออเจ็บวะ
แล้วหวีที่ห้องแม่ไม่มีไงล่ะ
หมด
อะไรหมด
ทำไม
หวีที่มันแบบว่าที่แม่เขาไอ้ทำไอ้ทำไอ้ทำคลิปไอ้นั่นน่ะ
ฮะ
หวีที่มัน หวีแล้วไม่เจ็บอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร ไม่ แย่นั่นน่ะแย่เขียวเลย ทำใหญ่แล้วเนี่ย
ง่วงนอนแล้ววะ
นอนไปอันนาไป
อะไร
อันนาไป
อาบแล้ว
อันเดียวโอ้
อือหือ แม่ก็มีหวีนั่นอยู่ทำไมไม่เอามา
หาแล้ว หาบ้าน
ผมขาดหมดแล้วเนี่ย
ฮะ ไหนวะ